สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไหย่น้อยก็ได้เป็นตัวแทนนำมาบอกกล่าวให้พี่น้องได้รับทราบว่าเราได้ทำบุญร่วมกันกับแม่ไหย่น้อย เป็นทั้งหมด ยี่สิบ คนเนาะ ยี่สิบ ท่าน ยี่สิบ รายชื่อจากทางเมืองนอกและก็เมืองไทยเนาะค่ะ ก็เป็นเงิน หมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็ทำการจัดการซื้อโลงได้ทั้งหมด สิบ ใบพอดีนะคะ โลงใบละ พันสองร้อย บาทเนาะค่ะ ก็ได้ทำการมอบให้กับมูลนิธิสำนึกรักบ้านเกิดของแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะ มูลนิธิที่บ้านที่อำเภอขุนหาญนะคะ เพื่อนก็ได้ไปจัดการให้แล้วเรียบร้อย เราทำการมอบทั้งหมด สิบ โลง สิบ อ่า ทำมอบทั้งหมดก็โลง สิบ ใบเนาะค่ะ บุญกุศลใด ๆ ที่ได้เฮ็ดบุญร่วมกันในครั้งนี้ก็ขอให้พี่น้องที่ได้ทำบุญทั้งหมดทั้งมวลเนาะค่ะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้มุ่งมาดปรารถนา ก้าวหน้าเงินทอง ชีวิตครอบครัวสุขสุขสมมั่งมั่งคั่งเนาะค่ะหมดอ่าหมดภัยพานมารผจญทั้งหลาย ก็พรใดดีพรใดเลิศขอให้เกิดแด่ท่านผู้ให้เนาะค่ะ ในการเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลครั้งนี้ก็ถือว่าเราได้ช่วยเหลือ ผู้ที่ยากไร้เพิ่นผู้ที่เพิ่นต้องสูญเสีย คนอันที่เป็นบุคคลที่เป็นที่รัก แล้วก็ขาดจตุปัจจัยในการนำหาหรือว่าซื้อหาจัดใส่โลงเนาะค่ะ แม่น้อยถือว่างานครั้งนี้เราดำเนินงานได้อย่างราบล่วงก็ขอกราบขอบพระคุณนะในครั้งนี้เด้อจ้าด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ